อดีตนะครับเป็นผู้ช่วยพยาบาลนะครับอ่าและท่านก็ชอบในการทำธุรกิจส่วนตัวและชอบทำเครือข่ายด้วยนะครับสุดยอดมากๆเลยครับแล้วก็มีประสบการณ์เครือข่ายมากกว่า สิบ ปีนะครับทำธุรกิจเครือข่ายมาหลายบริษัทนะครับแต่ที่สำคัญเลยนะครับไม่ว่าผ่านมาหลายบริษัทเขาได้เลือกบริษัท A4S นะครับที่จะตัดสินใจสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับคุณปภาเกศ สิงหาศรีด้วยครับ
ค่ะสำหรับนะคะทุกๆท่านนะคะ ก็วันนี้นะคะก็สวัสดีปีใหม่กับทุกๆท่านก่อนนะคะ ยุปภาเกศ สิงหาศรีนะคะ ผู้แนะนำนะคะ คุณจันทิพย์แหลมไทยสงฆ์นะคะ แล้วก็โค้ชที่ปรึกษาตลอดเส้นทางนะคะ ก็คือนะคะดรนะคะ ปัญชาพงษ์รักทรัพย์สิน แล้วก็ดรธันลวีศรีสุภณัฐนากุลค่ะ ที่ได้เข้ามาบริษัท A4S นะคะ ยุก็เคยนะคะทำธุรกิจเครือข่ายหลายบริษัทเลยนะคะ ตั้งแต่นะคะตั้งแต่วัยรุ่นเลยนะคะ ก็ หลงไหลในธุรกิจนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นธุรกิจที่พัฒนาตัวเองนะคะ แล้วนะคะได้เข้ามาสู่ธุรกิจ A4S นะคะ ก็คือรู้สึกแบบเหมือนกับมันมันอิ่มตัวแล้ว แล้วก็เหมือนหลายๆท่านนะคะ ก็คือทำมาหลายบริษัทแล้วตลาดมันจะช้ำนะคะ เหมือนกับว่าเราไปเชิญชวนใครมาเนี่ยนะคะ เขาก็แบบว่าเอือมแล้วเบือนหน้าหนีแล้ว เหมือนกับเอาอีกแล้วเหรอ เปลี่ยนที่แล้วเหรอ ซึ่งจริงๆนะคะยุมองว่านะคะทุกๆท่านนะคะ ก็ไม่อยากจะเปลี่ยนบริษัทบ่อยๆหรอกค่ะ เพราะว่าคืออยากจะอยู่ที่ที่เดียว แล้วก็อยากให้สำเร็จไปเลยอย่างนั้นนะคะ แต่ที่นี่เชื่อไหมคะว่าเรามีต้นแบบนะคะ ก็คือท่านประธานนะคะ ก็คือมีวิสัยทัศน์ที่จะขยายไปต่างประเทศนะคะ ก็คือท่านมีประสบการณ์จริงๆ เหมือนกับคือคนมีเอ่อเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านต่างประเทศ แล้วผู้แนะนำของยุก็คือคุณจันทิพย์เขาก็บอกว่าที่นี่นะคะ ขยายไปประเทศคือแถบแถบแอฟริกาอย่างเงี้ยเราก็หูผึ่งเลยเพราะว่าเราทำมาเยอะแล้วเพื่อนๆของเราเนี่ยไปเชิญชวนใครเขาก็เบื่อนะคะ หลายๆท่านก็เป็นอยู่อย่างนี้เหมือนกันทุกที่ทุกบริษัทนะคะ คือเช้าไปอีกที่หนึ่งนะคะบ่ายอีกที่หนึ่งเย็นอีกที่หนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ มันหลายบริษัทมาก เพราะว่าเขาหาอะไรคะหาความสำเร็จนะคะ ให้กับตัวเองทุกคนอยากอยากเกษียณทุกๆท่านเหมือนกันหมดนะคะยูก็เชื่ออย่างนั้นนะคะ แต่มาที่นี่นะคะก็คือได้คำตอบว่าที่นี่แหละคือโค้ชนะคะโค้ชต้นแบบที่ที่ที่เป็นผู้นำสูงสุดของเรานะคะ หลายๆท่านเนี่ยก็เป็นต้นแบบให้เราเห็นว่าทำมาเก้าปีนะคะ ก็สำเร็จทุกๆท่านนะคะ สูงสุดทุกๆท่านแล้วก็ได้ไปเยอะเลย แล้วยุก็หูผึ่ง เพราะว่าดรเค้กนะคะ ชื่อเล่นท่านดรธัญวีนะคะ ก็เป็นเพื่อนกันมาก่อนเหมือนกันนะคะ คือไม่เปลี่ยนไปที่ไหนเลยเก้าปีที่มั่นคงนะคะ เรามองว่าที่นี่นะคะ มีทั้งระบบนะคะ แล้วก็สินค้า แล้วก็ประธาน ซี อี โอ เองนะคะ ท่านก็เป็นแม่แบบนะคะ เข้าใจนักธุรกิจนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะมาที่นี่ยุบอกเลยว่านะคะ อีกที่หนึ่งเราก็คิดว่าเราจะทำนะคะ เป็นที่สุดท้ายแล้ว แต่แล้วนะคะ อยากจะบอกว่าเขาท่านก็ไม่เข้าใจนะคะ ในเรื่องของระบบธุรกิจนะคะ ท่านเป็นนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ เป็นแค่ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องสินค้า แต่ไม่เข้าใจในระบบ หลายๆท่านอาจจะมองตรงนี้ว่านะคะ เรามองข้ามไม่ได้เลยนะคะ ในเรื่องของระบบในที่เราจะทำให้เราประสบความสำเร็จไปสูงสุดที่เราจะฝากชีวิตไว้จริงๆอ่ะ มันไม่มีนะคะ แต่ที่นี่นะคะ คุณนิธิเนี่ยค่ะ ท่านได้วางระบบไว้หมดแล้ว ยูก็เชื่อว่านะคะ ก็คือระบบของบริษัทเนี่ยนะ สินค้าสุดยอดเลยนะคะ เป็นอาหารเสริมของเรา ตอนแรกก็คิดว่ามันก็เหมือนเหมือนกันแหละ แต่ที่ไหนได้นะคะ เพราะแฟนตัวเองเนี่ยนะคะ มีปัญหาในเรื่องของไขมันสูงนะคะ ไปหาหมอเนี่ย เขาก็ทานยาหมอ มันก็มีความรู้สึกว่า คือมัน คือไม่อยากจะเขาเรียกว่าไม่สดชื่นไม่เฟรชนะคะ แต่พอได้ทานออยของเราไปนะคะ รู้สึกเฟรชขึ้นแค่ ยี่สิบ นาทีแค่นั้นเองนะคะ ก็คือรู้สึกสดชื่นนะคะ แล้วก็นะคะ ในเรื่องของระบบนะคะ ระบบสินค้านะคะ เป็น เป็นอะไรที่เป็นนวัตกรรมทุกตัวเลย ยอมรับเลยนะคะ เรื่องของปุ๋ย อาหารเสริมพืชนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็น เป็นอะไรที่แบบมัน มันเป็นในเทรนของปีนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ ปีนี้คือถ้าเกิดว่าใครนะคะ เป็นผู้นำในเรื่องของ ธุรกิจในเรื่องของอาหารเสริม แล้วก็ เป็นอาหารเสริมคนแล้วก็พืชเนี่ย ยูเชื่อว่านะคะ เป็นเจ้าที่ครองตลาดแน่นอนเลย แล้วบริษัทเราก็อยู่มา เก้า ปีแล้ว แล้วผู้นำต้นแบบก็ประสบความสำเร็จไม่ไปไหนเลย เก้า ปีเต็มๆที่อยู่ที่นี่ อันนี้คือสิ่งที่ตัวเองเลือกนะคะ ทำไมเลือก A4S ทั้งที่คือเพื่อนๆวันหนึ่งก็โทรมาเป็นสิบ สิบบริษัทนะคะ ก็ที่นี่นะคะ ยืนยันว่าเป็นระบบที่ชัดเจนในเรื่องของการสื่อประชาสัมพันธ์ให้ตัวเราสร้างตัวตนในโลกโซเชียลปัจจุบันนะคะ ยอมรับเลยว่าตัวเองนะคะ ตอนนี้นะคะทำในเรื่องของ เอ ไอ นะคะ ก็ จากบริษัทสอนนะคะ Unlock the World นะคะ ก็คืออันเนี้ยเราไม่เป็นภาษาเลย แต่เราสามารถที่จะยิงโฆษณาไปทวีปแอฟริกาได้นะคะ ประเทศไนจีเรียนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังสร้างตัวตนอยู่หรือ TikTok แล้วก็ยิงโฆษณาไปในเรื่องของอาหารเสริมด้วย ก็เป็นจากเนี่ยค่ะ เอ ไอ แล้วก็เสียงเราส่วนหนึ่งนะคะ ก็เป็นจาก A4S ที่สอนแล้วก็โค้ชนะคะ ที่เนี่ยค่ะ เชิญผู้เชี่ยวชาญนะคะมาสอนเรานะคะต้องขอบคุณตรงนี้ด้วยนะคะแล้วก็ที่สุดขาดไม่ได้นะคะตอนนี้เราจะออกนะคะไปต่างประเทศเนี่ยก็คือ เราใฝ่ฝันมานานแล้วนะคะ แล้วเพื่อนๆหลายๆคนหลายๆบริษัทนะคะเขาก็จับจ้องมองมาที่เราว่าเอ๊ะเราทำได้อย่างไรนะคะพอเราโพสต์ไปแต่ละครั้งนี่นะคะเราก็โพสต์ลงโซเชียลเขาก็แอบดูเราอยู่นะคะเขาไม่ได้ทักมาแต่เราเจอกันเขาก็บอกว่าเฮ้ยทำได้ด้วยเหรออะไรเงี้ยซึ่งตรงนี้นะก็ต้องขอบคุณนะคะบริษัทที่มีสินค้าดีๆแล้วก็ระบบดีๆนะคะแล้วก็ ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยนะคะตัวเองนะคะที่เลือกที่นี่นะคะทำไมต้องเลือกที่นี่อยากเกษียณนะคะหลายๆคนนะคะมีเพื่อนๆที่รออยู่ รอรับโอกาสจากเราเราอย่าลืมเปิดปากบอกเขานะคะให้มานะคะเป็นผู้นำนะคะที่จะเป็นต้นสายให้กับต่างประเทศนี่คือโอกาสของเราแล้วนะคะอย่าลืมไปบอกเขาว่าที่ A โฟร์ เอส นะคะเรามีสินค้าดีนะคะเป็นเทรนด์ของปีนี้เลยนะคะเป็นเรื่องของสุขภาพใครที่เป็นผู้นำในเรื่องของสุขภาพและก็เป็นเรื่องของพืชเนี่ยคืออาหารเนี่ยเราจะเป็นผู้นำที่เรียกไม่ตกเทรนเลยแล้วใครๆก็อยากเดินตามเรามานะคะ ทุกทุกท่านนะคะมีเพื่อนที่ผิดหวังจากค่ายอื่นอยู่นะคะยุเชื่อว่าจะพานะคะมาประสบความสำเร็จและฝากชีวิตแล้วก็เป็น passive จริงๆที่เราอยากเป็นมรดกให้กับลูกหลานได้จริงๆนะคะหลายๆบริษัทเขียนว่า มรดกตกทอดคือใครเขียนมานะคะนับเป็นสิบสิบบริษัทไม่เคยได้เลยเพราะเจ้าของไม่เข้าใจจริงๆว่าธุรกิจนะคะ เอ็ม เอ็ม เครือข่ายนะคะที่เป็นมืออาชีพนะคะเขานะคะอยู่ที่ไหนนะคะเขาก็เขียนมาแบบนั้นเปิดไม่ถึงห้าปีก็ปิดไปหลายๆบริษัทแต่ที่นี่นะคะยุเลือกเพราะว่าผ่านมาเก้าปีแล้วเนี่ยนะคะเขานะคะเป็นมืออาชีพจริงๆนะคะแล้วเป้าหมายของตัวเองนะคะก็นะคะ ประสบความสำเร็จสูงสุดแล้วก็สามารถฝากชีวิตไว้นะคะที่นี่นะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะระบบปั้นนะคะสื่อให้เราแล้วก็ ก็ต้องขอบคุณนะคะท่านท่านประธาน ซี อี โอ ว่านะคะทำไมมีมืออาชีพที่เป็นเขาเรียกว่าสื่อมืออาชีพแบบนี้นะคะไม่เคยเจอที่ไหนเลยที่เป็นมืออาชีพแบบนี้นะคะขอบคุณนะคะสำหรับอยู่นะคะก็ขอบคุณที่ปรึกษานะคะสูงสุดนะ ดรเค้กแล้วก็นะคะผู้แนะนำนะคะคุณจันทิพย์แล้วก็บริษัทนะคะที่ผลิตสินค้าดีๆนี้ออกมานะคะดิฉันปภาเกศ สิงหาศรีแล้วก็ ไอ เอ็ม ไอ แอม เอ โฟร์ เอส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะก็สำหรับวันนี้ก็กราบสวัสดีทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ